And check out results แล้วก็ตรวจสอบผลการดำเนินงาน อันนั้นเป็นตัว ภาษาดั้งเดิมที่เราเอาคำนี้มานะคะเพราะฉะนั้นมันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะคะมันนิเทศอาจารย์จำนงท่านศาสตราจารย์จำนงบอกว่าชี้แจงแสดงจำแนกศึกษานิเทศก็ผู้ชี้แจง แต่ถ้าเรียนเรียนบอกว่า ในเส้นของตัวเองที่มองศึกษานิเทศ มองว่าน่าจะเป็นผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเองไม่ลงไปเป็นผู้ให้การศึกษา เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนสอนแต่ตัวเองต้องเป็นคน ให้การสนับสนุนให้ได้ นะคะ เอาเรื่องที่มันมีอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้ใส่เข้าไป แล้วงานวิจัยก็เป็นส่วนหนึ่ง นั้นงานวิจัยเป็นเพียงส่วนเดียวที่ทำให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถามว่าดูจากอะไรอ่ะ ที่บอกทำวิจัยแล้ว ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นดูจากอะไรคะอาจารย์ จดจังเลยเดี๋ยว ประเดี๋ยวขว้างคอมพิวเตอร์ให้นั่น ลูกศิษย์นั่งอยู่เนี่ยบอกอาจารย์เริ่มแล้ว อ่าดูจากอะไร ดีขึ้นนะดูจากอะไร ใครจะตอบมีไฟฉายเล็กๆมาอันเดียวมีอันเดียวลืมออกมา แจกไฟฉายอีกแล้ว หลอกลูกศิษย์หัวเราะ อาจารย์หลอกอีกแล้ว ดูยังไงเป็นประสิทธิภาพมากขึ้น ปัจจุบันเขาเล่นคำว่าอะไร result based ใช่ไหมดูจากอะไรผล ศึกษานิเทศทำวิจัยแล้วทำให้ ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นดูจากอะไรล่ะ หนึ่งถ้าไปให้การนิเทศก็ต้องมีเทคนิค วิธีของการนิเทศที่ทำไมขึ้นคะดีขึ้น ครูเข้าใจได้มากขึ้นมีกระบวนการที่ต่อเนื่องก็แล้วแต่ นะคะไปถึงครู ครูก็ทำหน้าที่สอนได้ ดีขึ้นมีเทคโนโลยีที่ศึกษานิเทศนำเข้าไปให้ นะคะที่ทำให้การสอนน่าสนใจขึ้น เด็กเรียนยังมีความสุขมากขึ้น นะคะ นะไม่ใช่นั่ง ครูไหวใจร้าย <laughs> นั่งเมื่อไหร่ครูจะถามอะไรว่า <laughs> ตายแน่เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นดูจากอะไรอีก แล้วมันก็จะไปถึงตรงเด็ก เด็กมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ ดีขึ้น พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง อย่างเงี้ยนะคะสังคมอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นมันก็ ถามว่าเราอาจจะไม่ไปถึงตรงนู้นหรอกแต่ว่ามันเหมือนคลื่นอ่ะมันเหมือนอาจารย์เป็นคนปาอะไรลงไปในในน้ำเนี่ยมันกระเพื่อมเห็นไหมไปถึงฝั่งเข้ามาถึงฝั่งก็แปลว่าตรงนี้แหละก้อนหินที่ปาลงไปมันควรจะส่งผลทำให้เกิดอะไร นะคะตรงนั้นก็จะเป็น คราวนี้เป้าหมายสำหรับวิชาชีพศึกษานิเทศต้องเรียนอาจารย์ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมองในฐานะที่เป็นนักวิจัยนักประเมินนะคะเรามองว่าจริงๆก็ต้องพัฒนาตนเองกับพัฒนางาน พัฒนาตนเองนี่มาอันดับหนึ่งถ้าไม่รู้เรื่อง เป็นศึกษานิเทศที่รับผิดชอบเรื่องของการวัดและประเมินผล ไม่รู้เรื่องวัดและประเมินผลเลยเนี่ย จะเดินเข้าไปในโรงเรียนอย่าง smart ได้ยังไงถามดีเหรอ เวลาเดินเข้าไปก็ต้องทำหน้าจ๋องจ๋อง สบตาครูไหมไม่กล้าสบตากลัวอะไร กลัวครูถาม ท่านสอนอขา ไอ้บลูพรินท์เนี่ยมันแปลว่าอะไร เขาเขียนยังไงนะ ไอ้ที่เขาว่าวัดความเข้าใจเนี่ย ข้อสอบวัดความเข้าใจหน้าตาเป็นไงถามยังไง ทำไมตรงเนี้ยเขาถึงว่าว่าเป็นข้อสอบวัดความจำไม่ใช่เข้าใจ ทั้งทั้งที่หนูคิดว่ามันเข้าใจอย่างเงี้ย smart ไหม smart ไหม ถ้าตอบไม่ได้ smart ไหม ถ้าเป็นถ้าเป็นศึกษานิเทศรับผิดชอบด้านอื่น ไม่ใช่เรื่องข้าหรอกอันนี้แต่ข้าจะไปถามคนอื่นมาให้ได้ถูกไหม แต่พอบอกเดินเข้าไปแหม ศึกษานิเทศด้านวัดผลมาแล้ว ถ้าไม่สามารถตอบตรงนี้ได้ เสร็จ นะคะเสร็จเลย ความสง่างามหายไปหมด นะเพราะฉะนั้นหนึ่งพัฒนาตนเอง นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องวิจัยก็แปลว่า ตัวต้องอ่านงานวิจัย ตัวต้องใช้งานวิจัย นะคะจะเป็นงานวิจัยที่ชาวบ้านทำหรือตัวเองทำก็ตามต้องเป็นงานวิจัยเพื่อพัฒนาตัวให้รู้มากขึ้น ให้เป็นผู้รอบรู้ในเรื่องที่เรา รับผิดชอบ จะเห็นเลยว่าศึกษานิเทศหลายท่านเลยไปรับผิดชอบงานที่ตัวเองทำไมฮะ ไม่ได้จบมาทางนั้นเลย เยอะเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทำได้ ในเมื่อคนขาดแคลนทำได้แต่ เราต้องทำไมคะ เราต้องพัฒนาตนเอง แล้วครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงมีอยู่เยอะแยะ นะคะ ใครไม่มีครูเลยบ้างเกิดมาแล้ว ไหนยกมือขึ้นมาสิ เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนั่งหน้าแหลมกันอยู่เนี่ยใครมั่งไม่มีครู <laughs> นะทุกคนมีครูทั้งนั้น ก็หัดใช้ครูให้เป็นประโยชน์ จะใช้ครูด้านไหนล่ะ โทรมาถามก็ได้อาจารย์อย่างเงี้ยผมจะตอบเขาว่ายังไง หนูจะตอบเขาว่ายังไง สองครูอีกประเภทหนึ่งคืออะไร หนังสือไงตัวเอง หนังสือมีอยู่เยอะแยะ แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นครูทางด้านประเมิน วัดผลเนี่ยเข้าไปเถอะไปดูข้อสอบพิซซ่าหน้าตาเป็นยังไง ข้อสอบทิมหน้าตาเป็นยังไงโอเน็ตเขาออกยังไงเอเน็ตเขาออกยังไงเห็น ศึกษาจากตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของการทำวิจัยอันหนึ่งคือต้องพัฒนาตนเองและ มันจึงจะไปสามารถทำไมคะ พัฒนางานได้ มันจึงจะสามารถไปสู่คนอื่นได้นะคะตรงนี้ ต้องประยุกต์หลักอริยสัจสี่มาใช้เอาแล้วเดี๋ยวเราจะพากันเข้าวัดให้หมด นะคะทุกสมุทัยนิโรธมรรค ในทางพุทธศาสนาบอกมีทุกข์ มีปัญหามีทุกข์จะดับยังไง จะดับยังไงอย่าไปดับที่ทุกข์ ให้ดับที่อะไร สาเหตุ นะคะต้องดับที่สาเหตุ มีเคสที่ชอบยกตัวอย่างให้ฟังคือ อาจารย์ถ้าเป็นที่มสธก็จะรู้ว่าอาจารย์สมคิด กับอาจารย์กาญจนาเนี่ยถ้าเอาเงินเดือนเฉพาะเงินเดือนไปใช้เนี่ยไม่พอหรอก นะคะไม่พอใช้หรอกต้องขอแม่ขอพ่ออะไรก็ว่าไปหรือมีงานอะไรอย่างนี้นะคะ ทำไมอาจารย์สมคิดเงินเดือนไม่พอใช้ อาจารย์สมคิดส่งลูกไปเรียนเมืองนอก นะ อาจารย์กาญจนาชอบไป กินข้าวฟังเพลง เดือนละสามสิบเอ็ดวัน นะคะ สองคนนี้มีถามว่าปัญหามีเหมือนกันไหม เหมือนไหม ปัญหาเหมือนกันคือเงินไม่พอใช้ สาเหตุเหมือนไหม ไม่เหมือนพอสาเหตุไม่เหมือนกระบวนการหรือวิธีการการแก้ เหมือนไหม ไม่เหมือนอาจารย์กาญจนาแก้ง่ายนิดเดียว เออไปสักสิบวันได้ไหมหรือลดลงหน่อยได้ไหมใช่ไหม นะคะไม่ยากเย็นแต่ถ้าอยาก แต่ถ้าอยากไป ก็ต้องมีอะไรงานอะไรเพิ่มอันนั้นก็ว่าไปแต่อาจารย์สมคิดไปบอกได้ไหมว่าเฮ้ยเคยส่งลูก เดือนละห้าหมื่นลดลงเหลือสองหมื่นสิ ไม่งั้นลูกเป็นไง อดตายอยู่ข้างนอกนั่นแหละ แต่นี่ลดไม่ได้ ของอาจารย์สมคิดลดไม่ได้ ประหยัดไม่ได้ ต้องเท่าเดิมเพราะฉะนั้นอาจารย์สมคิดก็ต้องมีกระบวนการหรือวิธีการที่จะแก้ปัญหาอย่างอื่นที่มันต่างกัน นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาโดยการวิจัยนี่แหละ มันเริ่มจากมีทุกข์ไหม ทุกข์มีหรือเปล่าทุกข์นี่ไม่ใช่แปลว่าทุกข์อย่างที่นั่นนะคะเดี๋ยวคงจะพูดกัน มีคือมีปัญหา สาเหตุมาจากไหน ครูไม่ทำวิจัยกันเลยในในชั้นเรียนครูไม่ทำวิจัยในชั้นเรียนกันเลย จับอบรมเคยหาสาเหตุไหม ทุกข์คืออะไรปัญหาคืออะไรนะไม่มีงานวิจัยของครู สาเหตุยังไม่รู้เลยกระโจนไปแก้ปัญหาที่ครูไม่ทำวิจัยโดยทำไม จัดอบรม มันมีตังไงตัวแล้วมันง่ายบางทีมันไม่ใช่ไงไอ้ตังเนี่ยมันมีอยู่ก้อนเท่านี้ หลวงให้มาแล้วล่ะ จริงๆแล้วถ้าหาสาเหตุดีๆอาจจะใช้สักครึ่งนึงไปทำอะไร อบรมครูบางคนที่ไม่รู้จะทำยังไง ส่วนอีกค่อนหนึ่งนี่ไปทำไมไปจัดเวิร์กช็อปมา ตอนแรกเล่นมาสามวันก่อนถึงไหน หากลับไปทำนะแล้วมากันอีกทีนึงนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่รู้สาเหตุ เมื่อนั้นจึงจะแก้ปัญหาได้ถูกจุดและ แก้โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างคุ้มค่า ถามตัวเองด้วยนะคะ ว่าแก้ปัญหาที่สาเหตุหรือแก้ปัญหาที่ทุกข์ นะคะถ้าหากว่าเคยแก้ปัญหาที่ทุกข์ต่อไปขอความกรุณาให้แก้ปัญหาที่สาเหตุ นะคะและท่านจะเห็นเลยว่าเออมันใช่ แล้วเงินเนี่ยจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทรัพยากรทุกอย่างจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะคะ เวลาที่เลือกเป็นอาจารย์อย่างนึกว่าให้เป็นวิทยากรเนี่ยแหม ใครเชิญก็ไปบางทีก็ไม่ไป บางบางที่ไม่ไปจริงบอกถ้าเธอมาเดินไปเดินมาเนี่ยไม่ต้องให้ฉันไปหรอกเอาใครไปก็ได้เพราะมันไม่เห็นฟังสักคนเลย ใช่ไหมเอาใครไปก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ฉันต้องฟังฟัง แล้วเวลาที่ฉันคุยด้วยต้องทำไม ต้องคุยกับฉัน นะคะ นะเราไปเจอกันที่อื่นจะได้คุยกันได้ไง นะเพราะฉะนั้นมันต้องรู้สมุหสมุทัยตายจริงขอโทษทีเขียนผิดต้องรู้สมุทัยก่อน ไม่ฉะนั้นก็แก้ทุกข์ไม่ถูกจุดนะคะรักษาไม่ถูกโรคนะ อันนี้ก็เอามาให้ดูเล่นๆเอาไว้นานไม่ได้เดี๋ยวจดกันใหญ่เลย นะคะคราวนี้จะรู้ได้ยังไงว่ามันทุกข์เรื่องอะไรก็ต้องหาหลักฐานเอาข้อมูลมายืนยันเพราะอาจารย์จะเห็นว่าเวลาที่เราเวลาที่เราให้เวลาที่เราไปดูงานวิจัย ตรงที่อาจารย์เขียน ความสำคัญหรือความเป็นมาของปัญหาเนี่ย เราจะดูเลยว่า แล้วไงที่บอกไม่ดีอ่ะ มีหลักฐานอะไร หรือพูดเองนะฉะนั้นตรงนี้จึงต้องมีหลักฐานว่าสมมติฐาน ถ้ามีสมมติฐานนะคะสมมติฐานใดเป็นสมมติฐานที่มันใช่ มันเป็นตัวสาเหตุของทุกข์จริงๆนะคะ ไม่งั้นก็สรุปผิดแก้ไขไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราทำเรื่องนี้ ต้องการข้อมูลหลายแหล่ง นะคะเครื่องมือหลายวิธี ภาษาของสมสเรียกอะไร สามเศร้าเศร้าโศกเศร้าซึมและเศร้าสร้อย นะคะสามเศร้า แปลว่าเศร้ามากกว่าเศร้าเดียว นะที่จริงมันมีที่มาที่ไปของคำว่าเศร้านะเศร้าคือก้อนอะไร ก้อนขี้หมา <laughs> นะคะเห็นไหมสมัยก่อนมีเตาไหม ก่อนเตาอั้งโล่เลยนะ ก่อนเตาเนี่ยก่อนจะมีเตาเนี่ย สมัยหนึ่งที่คนเรายัง ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเราก็ใช้เทคโนโลยีภูมิปัญญาของเราเองโดยเอาก้อนเส้ามาทำไม มาตั้งตั้งสองเส้าได้กินข้าวไหม ได้หมดอีกเละเทะหกหมดต้องกี่เส้าสามถ้างั้นสี่ดีไหมจะได้แน่นหนาขึ้น ได้เหมือนกันห้าเลยดีไหมงั้น ดีอีกพยักหน้ามีผู้พยักพเยิดเห็นด้วย หกดีไหม ลูกศิษย์ยิ้มแล้ว <laughs> ตอบสิ ถ้ามากไปเป็นยังไง ฮะไฟมันจะลุกไหมเนี่ย มันจะมีออกซิเจนเข้าไปให้ไฟลุกไหมมันไม่เข้าเพราะฉะนั้นมันต้องทำไมคำว่าพอดี ถ้าสามมันไม่หล่นแล้วนะมันไม่ล้มแล้วก็เอาแค่สามตัว อย่าไปสี่เสือเอาใช้ให้ก้อนอื่นให้ชาวบ้านเขาไปใช้ นะของเราใช้แค่สามสนต้องรู้เท่าทันในเรื่องข้อมูลการเก็บข้อมูลเครื่องมือ ว่ายังไงจะได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้หลักฐานที่เชื่อถือได้ นะคะ เออพอพูดถึงตรงนี้เห็นอะไรเลย ลอยมาเลย แบบสอบถาม แบบสอบถามแบบสำรวจเห็นหน้าคนนี้ไหมเนี่ย happy ไหมคะ <laughs> นะคะ อ้าวเราจะวิเคราะห์ needs needs คือความต้องการจำเป็น